นายกรัฐมนตรีค่ะมอบหน่วยงานที่เกี่ยวข้องติดตามปัญหาราคาโรงแรมร้านอาหารปรับขึ้นเท่าตัวนะคะหลังท่องเที่ยวฟื้นค่ะพร้อมขอความร่วมมือผู้ประกอบการกำหนดค่าบริการที่เป็นธรรมไม่ฉวยโอกาสเอาเปรียบนักท่องเที่ยวช่วยรักษาภาพลักษณ์ประเทศค่ะ
ค่ะ
ซึ่งในเรื่องนี้นะคะนางสาวไตรศุลีไตรสรณกุลรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะก็กล่าวว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมค่ะได้รับทราบถึงข้อมูลภาคการท่องเที่ยวที่ดีขึ้น
ค่ะ
จากการฟื้นตัวที่รวดเร็วนะคะโดยตั้งแต่ต้นปีจนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมที่ผ่านมานี้มีชาวต่างชาติเดินทางเข้าประเทศไทยแล้ว หกจุดหนึ่งห้า ล้านคนค่ะแต่พร้อมกับการฟื้นตัวก็ได้มีประเด็นปัญหาที่ตามมานะคะนั่นก็คือราคาโรงแรมที่พักร้านอาหารได้รับตัวได้ปรับตัวขึ้นนะคะเป็นเท่าตัวเลย
อืม ค่ะ
ซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีค่ะก็ได้มอบหมายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอาทิกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬากระทรวงมหาดไทยกระทรวงพาณิชย์ที่ดูแลกำกับผู้ประกอบการผู้ค้าขายให้ดูแลกำกับตรวจสอบว่าระดับการตรวจสอบดูราคาระดับการบริการต่างๆนะคะในภาคการท่องเที่ยวที่ปรับตัวขึ้นขณะนี้อยู่ในระดับที่สมเหตุสมผลหรือไม่เพื่อไม่ให้ประชาชนหรือว่านักท่องเที่ยวถูกเอารัดเอาเปรียบค่ะและก็จะกระทบต่อภาพลักษณ์การท่องเที่ยวของประเทศไทยด้วยนะคะ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
ซึ่งนายกรัฐมนตรีก็เข้าใจต่อสถานการณ์ทางธุรกิจของผู้ประกอบการท่องเที่ยวว่าในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ย
อืม
เขาได้รับผลกระทบนะคะจากการระบาดของโควิด
ค่ะ
สิบเก้า ซึ่งรัฐบาลก็ได้ออกมาตรการต่างๆมาช่วยเหลือแล้วทั้งมาตรการด้านการเงินมาตรการฟื้นฟูนะคะเช่นโครงการเราเที่ยวด้วยกันที่ขณะนี้ก็ดำเนินมาถึงเฟสที่ห้าแล้วค่ะขณะเดียวกันรัฐบาลก็ต้องขอความร่วมมือจากผู้ประกอบการนะคะให้ร่วมกันดูแลบรรยากาศให้การฟื้นตัวเป็นไปอย่างต่อเนื่องค่ะโดยขอให้กำหนดอัตราค่าบริการให้สมเหตุสมผลไม่ฉวยโอกาสขึ้นราคามากจนเกินไป
อืม ค่ะ
เพื่อภาพลักษณ์ที่ดีของภาคการท่องเที่ยวในระยะยาวนะคะ
ค่ะ